ว้าว
ว้าว น่ากลัวจังเลยว้าว
น่ากลัวจังเลยวิ่งหนีกว่า
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีมาไม่ช่วย
น้องตะวันปันยิ้ม
เพื่อนๆ กดติดตามน้องตะวันปันยิ้มด้วยค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตะวันปันยิ้มด้วย
วันนี้น้องบัวจะมา ทดลองภูเขาไฟกันค่ะ
ว้าวภูเขาไฟไดโนเสาร์เนาะ
ได้เยอะ
สวยมากเลย
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำส้มสายชู
ค่ะแล้วก็จะเป็น
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา แบบนี้นะคะโอเค
ต่อไป ก็จะเป็นสีผสมอาหาร
สีผสมอาหารแล้วใช้สีแดง สีแดงค่ะโอเค จากการตักเบกกิ้งโซดาลงไปในปล่องภูเขาไฟก่อน
เอาอีก
เยอะเลย แล้วก็ใช้สีผสมอาหารผสมกับน้ำส้มสายชูเดี๋ยวพี่มิวจะเทสีลงให้ น้องตะวันก็คน น้องตะวันก็จะเทน้ำส้มสายชูลงไป
แบบลูก
ว้าวเปิด
ป่าของเราก็ได้ทำการถล่ม
แต่ตัวใหญ่มันไม่โดนเลย
ตัวใหญ่โดนไหม
ไม่
ไดโนเสาร์
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลยวิ่งหนีกว่า
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเอาไม่ช่วยไม่ช่วยวิ่งหนีกันแล้ววิ่งหนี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 น้องตะวันจะทำอีกรอบนึงนะคะ
3 2 1
ว้าวโอ้ลาวาไหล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 
ดอกไม้
โดนลาวา
โดนตรงนี้
ตัวไหนตัวไหน โอ้ตัวนี้ก็โดนลาวา ว้าว
ไอตัวบินได้มันจะหนีด้วยนะ
ตัวบินได้บินหนีตึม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 
ลาวาตายหมดเลยเกือบหมดเลย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของน้องตอปานปันยิงด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตอปันยิงด้วยนะคะบ๊ายบาย
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม บูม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 โหลาวาขาวลาวาขาว ลาวาขาว ว้าว
กระโดดลงด้านขวา
ว้าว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 ลาวาขาวลาวาขาว
โอ้ยดูหน่อยสิเฮ้ย
ว้าวเอาเล่นกันใหญ่เอาเล่นกันใหญ่เอาลาวาขาว เอามือไปล้วง
มันน่าสนใจ
ดูเพื่อนๆจากสีนี้สีแดงพอโดนลาวาหรือน้ำส้มสายชูเข้าไปมันก็กลายเป็นสีนี้เลย
ว้าวลาวาขาวเอาเล่นใหญ่เล่นใหญ่